สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไม้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมเจ้าเวฟร้อยสิบ ไอ นะครับ อันนี้เป็นรุ่นน้องที่ติดตามกันนะครับ อยู่ทางกุดเรือคำนะครับ น้องอยู่กุดเรือคำนั่นนะครับ ก็น้องไปทำงานที่นครพนมมานะครับ แล้วก็ช่วงสงกรานต์ก็เลยกลับมาบ้านนะครับ ก็แวะมาหานะครับ อันนี้น้องบอกว่าอยากเจอมากนะครับ ก็เลยได้แวะมานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูรถน้องนะครับ โอ้ก็ต้องบอกว่าเป็นรถสไตล์แบบร้อยสิบ ไอ แม่บ้านนะครับ แล้วก็แต่งตลอนะครับ น่า น่าจะเรียกว่าตลอนะ สไตล์แบบคลีนๆเดิมๆนะครับ ไม่โหลดหน้าโหลดหลังนะครับ สวิงอาร์มของเดิม ท่อก็ยังทรงเดิมนะครับ แล้วก็พวกกระจกกันตกก็ยังใส่ ตะกร้าก็ใส่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันก่อนนะครับ นี่ครับตะกร้านะครับ เป็นสีดำแบบทั่วไปนะครับ เอช ทู ซี นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ นี่จะเป็นน็อตนะครับ น็อตเลสนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหมือนเป็นบูทนะครับ เอาไว้ไปปิดตรงร่องนะครับ ของตะกร้าไว้นะครับ สามตัว นี่ด้านหน้า แล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ นี่ข้างล่างจะเป็นในส่วนของสายเบรกนะครับ เป็นสายเบรกสวิตช์นะครับ หัวนี่จะเป็น ซี เอ็น ซี นะ สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ จะคล้ายๆกับสายเบรกเอิร์นเลยนะครับ อันนี้ แล้วก็ปั๊มหน้านะครับ ปั๊มล่างจะใช้เป็นนิสซินนะครับ เป็นสีฟ้าเนาะ เอ้ยผมว่าสีฟ้ามันคล้ายๆฟ้า MotoGP ของ Suzuki เลยนะครับ ตัวนี้ มันออกฟ้าไม่ไม่น้ำเงินนะครับ อันนี้ แล้วก็ขาตัวปั๊มจะเป็น ซี เอ็น ซี เหมือนขั้นบันไดเลยนะครับ อันนี้ นี่ครับ เงาเงาเลยนะครับ น็อตนี้จะเป็นน็อตเลสนะครับ สีเงินที่น้องใช้นะครับ ส่วนมาก แล้วก็ตรงนี้นี่อยู่ข้างในหน่อย จะเป็นที่ยึดนะครับ ตัวสายเบรกไม่ให้มันเข้าไปในล้อเกินไปนะครับ กันไว้นะครับ ตัวนี้ จะเป็น ซี เอ็น ซี สีเงินนะครับ ที่จริงมันจะเป็นเหล็กนะครับ เป็นเส้นธรรมดา ต่อมาจะเป็นในส่วนของจานนะครับ จานเบรกนี้จะใช้เป็นของสวิตช์นะครับ ข้างในเป็นไส้สีดำนะครับ หมุดเป็นสีแบบออกคล้ายๆสีสโมกนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เป็นสีเงินออกแบบคล้ายๆดำสโมกนะครับ อันนี้ จานเบรกก็รูใหญ่เลยนะครับ สามรูรูใหญ่ นี่นะครับ ประมาณนี้ เป็นเหมือนดาวนะครับ ตัวไส้ใน แล้วก็ตัวแกนล้อจะเป็นสเตนเลสเหมือนกันนะครับ ที่จริงตัวปลายน่าจะขันน็อตหัว เจ ดี ใส่ได้นะครับ แต่น้องเอาออกนะครับ แล้วก็ข้างในจะเป็นบูท อ่า เป็นบูทแบบเหมือน เจ ดี นะครับ ข้างใน แล้วก็โอ้โหผมเพิ่งสังเกตนะครับ ว่าดุมน้องก็ทำสีนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อนะครับ ล้อน้องจะใช้เป็นของอาร์กอนนะครับ จะเป็นทรงรางน้ำนะครับ อันนี้ เป็นลายนะครับ ก็ถือว่าสวยนะ เป็นทองออกส้มๆนะครับ อันนี้ ทองออกส้มแล้วก็มาตัดกับสีเงินนะครับ ยางนี่จะใช้เป็นของ อ่า เดี๋ยวผมหายี่ห้อก่อน ข้างหน้าจะเป็น สองจุดสองห้า นะครับ ยาง ซูเปอร์ไลท์นะครับ อ่า ซูเปอร์ไลท์นะ ยาง เป็นลายแบบนี้เลยนะครับ เหมือนลายที่เขาใส่กับ เค อาร์ กับ Serpico นะครับ อันนี้สวยนะครับแบบนี้ แล้วก็ต่อไปจะเป็นในส่วนของฝั่งเครื่องนะครับ ก็เครื่องก็จะใช้เป็นน็อตเลสในการมายึดนะครับ ก็สวยงามเลยนะครับ แล้วก็โลโก้ Honda นี่จะเป็นสีแดงนะครับ ทำสีมาแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอุดมาร์กจะเป็นสเตนเลสนะครับ ส่วนคันเกียร์จะเป็นคันเกียร์ชุบนะครับ แล้วก็แกนเอาไว้ยึดกับตัวสวิงอาร์มจะเป็นสเตนเลสนะครับ แบบนี้นะครับ พักเท้าหลังก็จะเป็นของเดิมนะครับ ไม่ได้เจาะอะไรนะครับ ทำสีบอลมานะครับ ตอนนี้น่าจะทำสีใหม่นะครับ ที่จริงสีมันจะออกด้านกว่านี้นะครับ แล้วก็ข้างในนี่จะเป็นน็อตเลสนะครับ ที่จะมายึดนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ จะเป็นโช้คโชวะนะครับ เป็นโช้คทรงโชวะนะครับ อ่า โชวะหรือโชวะก็ได้นะ อ่านสองอย่างนะครับ ก็เป็นสปริงดำนะครับ ข้างในเป็นสีเงินนะครับ กระบอกเป็นสีเงินเหมือนกันนะครับ โลโก้จะเป็นสีแดงนะครับ นี่ครับ โชวะสีแดงเลย แล้วก็พวกแกนล้ออะไรก็เป็นสเตนเลสเหมือนกันนะครับ แล้วก็อุดโซ่ตัวนี้จะเป็นสเตนเลสนะครับ ขาตั้งเดิมนะครับ ขาตั้งคู่ก็ของเดิมสีดำเหมือนกัน โอเค ข้างหลังก็ดุมทำสีมาเหมือนกันนะครับ เหมือนข้างหน้านะครับ นี่มาดูชุดเบรกหลังนะครับ เป็นดำเบรกนะครับ อันนี้ โอ้โห มือลิงน้องสวยมากเลยนะครับ อันนี้ ที่จริงมันจะสามารถทำมาเยื้องมาทำตรงนี้ได้อีกนะครับ ที่เขาฮิตทำกันใน TikTok นะครับ แต่อันนี้น้องจะใช้เป็นแค่อันเดียวนะครับ ตัวนี้ที่จะมาดึงเบรกนะครับ ใช้เป็นแค่ตัวเดียว มันจะเป็นมือลิงทรงคล้ายๆกับ เค ที เอ็ม นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ พวกอันนี้ก็จะ clean ๆเลยนะครับ อันนี้เนาะ เป็นแบบ clean ๆสีเงินนะครับ ก็อะไหล่ส่วนมากน้องจะใช้เป็นสเตนเลสสีเงินนะครับ แล้วก็พวกนี้จะเป็นสีแบบออกเงินนะครับ ก็เพื่อให้มัน clean ที่สุดนะครับ สไตล์รถตลอเนาะ นี่ครับ ในส่วนของท่อไอเสียก็เป็นท่อผ่าปกตินะครับ น่าจะเป็นท่อเดิมเลยไหมเนี่ย แล้วก็น้องเอาไปผ่านะครับ อันนี้น้องบอกว่าทำเครื่องมานะครับ เป็นลูกห้าสิบสามนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ลูกห้าสิบสาม ในส่วนของหัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ใช้เป็นน็อตเลสในการมายึดตัวฝาครอบวาล์วนะครับ คอท่อเป็นสเตนเลสนะครับ ปลายจะเป็นเหล็กทำสีดำมา โลโก้ฝั่งขวาก็เป็นสีแดงเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นน็อตตัวเมียไว้ตั้งคลัตช์ก็เป็นสเตนเลสนะครับ ตัวอุดเอาไว้เติมน้ำมันเครื่องก็เป็นสเตนเลสนะครับ รถเป็นสีน้ำเงินดำ ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี นะครับ นี่เปลี่ยนหลอดมาแล้วนะครับ ที่จริงรถตัวนี้จะเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไฟหน้ากัน พอดีเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังด้วยนะครับ อันนี้เป็นเสียงเวฟ ร้อยสิบ ไอ ลูก ห้าสิบสาม เป็นท่อผ่าของน้องเองเลยนะครับ อันนี้ ต้องมีจังหวะนิดนึงนะครับ โอเค นี้น้องทำเป็นไส้ตะแกรงมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ผ่าแพร่นะ เป็นผ่าคล้ายๆผ่าหมกนะครับ แต่จะรูใหญ่กว่า ไฟหน้าน่าจะต้องเปิด นี่ครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ โอเค เหมือนน้องตั้งแบบรอบเดินเบาแบบช้าๆนะครับ สวิงแบบช้าๆโอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ ประมาณนี้เลยครับ อันนี้คือสูตรที่น้องไปผ่าเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถเวฟ ร้อยสิบ ไอ นะครับ ทรงตลอนะครับ ของน้องอ้อนะครับ น้องอ้อกุดเรือคำนะครับ นี่